ครับ
นอน
เราจะกินข้าว
นอน
น้องคิดถึงพี่ น้องก็คิดถึงพี่เหมือนกัน
เฮ้ยไอ้หมอนี่ตายแล้วฟัวฟัวเพิกตาย
ว่าใครตัวใหญ่กว่ากันนี่
ได้ยักษ์อีกอ่ะ
เป็นนินจาไงแม่
ได้ยักษ์อีกได้ยักษ์อีกเออ
ฮะ ใครตัวใหญ่กว่ากันนี่
ทำไมมันไม่เอายักษ์
คิงใหญ่กว่าบ่
อยู่ดีเลยวะ
ยักษ์อีก ยักษ์อีกไหมล่ะ
น้องคิงใหญ่กว่านินจาเลยบ่
ไหน
<laughs> น้องคิงทำไมตัวใหญ่แต่วะ
เอ๊ะ ไม่เอาเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ สี่ สี่เองเนาะ อันนี้อันนี้ ไปจัดการเลยไหมมีจัดการแล้วก็ จัดการแล้วปะ
เออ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 
แล้วพวกยังไม่
เออ
ไรหนึ่งสองสามสี่ห้า
เอาคิงคานมาน้องสิคานมาน้องสิ
สมใจแล้วได้เจอน้อง
คิงคานมาน้องสิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ยายน้องคิงคิดถึงน้องจังเลยอ่ะ พี่สู้น้องไม่ได้แล้วพี่
น้องได้แล้ว
น้องนินจาสวยจัง บุกเลยบุกเลย
รักมันตายเนาะ ทำไมตายอินคือมันเหรอ เออ
โอ้สองตัวนั้นไม่เห็นน้องมาเลยเนาะ ไม่รักน้องเลยวะสองคนนั่นน่ะ
วัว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 บุกเลยบุกคิงเลย
ขิงก็อุ้มน้องไม่ไหวแล้ว
ขิงบอก นี่วันนี้ใครมา
เบิก
นี่ใครมา น้องนินจาสวยไหมขิง
ตาสวยมาก
สวยมากเลยบอก
ฐาน
น้องนินจาอยากได้กระโปรงพี่ขิงแล้ว
หนึ่งสองสาม สามเองอะ
ไม่ได้หรอกตัวใหญ่เกิน ตัวใหญ่